สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยเลยครับเป็นประจำทุกวัน จันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของ ลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ 28 มกราคม 69 นะฮะ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นจากเลขธูปพ่อแก่จากเลขธูปท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะฮะ ผมจะพยายามสรรหาแนวทางที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด น่าจะเกิดประโยชน์ทำให้ท่านมีทรัพย์รับโชคได้มากที่สุดมานำเสนอให้ท่านได้พิจารณาดูในทุกๆวันจันทร์พุธและศุกร์นะครับ เดี๋ยวเราเช็คผล เลขธูปพ่อแก่เมื่อวันจันทร์ที่ 26 มกราคม 69 ก่อนฮะ เลขธูปพ่อแก่วันนั้นขึ้นมา 484 ฮะผมมั่นใจว่าต้องมีต้องมา ถ้าขึ้น หามแบบนี้นะฮะ หามแบบนี้ต้องมาแน่มั่นใจอย่างนั้นนะ มั่นใจเต็มที่เลย ผลสรุปลาวพัฒนาออก 932 ล่าง 09 ไม่มาครับ เลขธูปพ่อแก่ไม่มาที่ลาวพัฒนาแต่ไปที่ฮานอย VIP ล่าง 48 เต็มๆเลย แม่น่าเสียดายจริงๆนะครับ หมายมั่นปั้นมือว่าถ้าขึ้นเบิ้ลหามแบบนี้ต้องมาแน่ แต่ไม่มานะครับ ท่านที่เอาไปใช้งานก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ แต่เลขธูปพ่อแก่นี่แปลกอย่างนะฮะเท่าที่ผม จุดธูปขอพรท่านมาเนี่ย ถ้าขึ้นเบิ้ลหามแล้วไม่มาผิดไม่มาที่ลาวพัฒนา งวดต่อมามาแน่วันต่อมานี่มาแน่ จะเป็นแบบนั้นนะครับ เป็นแบบนี้ตั้งแต่ ต้นปี 68 ที่ผมจุดขอพรขอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตลอดถ้าผิดแบบเบิ้ลหามแล้วจะไม่ผิดซ้ำนะครับ งั้นหมายความว่าวันพุธนี้ พุธที่ 28 มกราคม 69 เนี่ยเลขธูปพ่อแก่มีมาแน่ ติดบนตีล่างแน่อย่างน้อยตัว ถึง2ตัวนะครับอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลของผมเด้อพี่น้อง ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาดูแนวทางเลขธูปวันนี้ต่อเลยนะฮะ แนวทางเลขธูปพ่อแก่ หวยลาวพัฒนา 28 มกราคม 69 นะฮะ ตัวแรก โอ้โห สีเข้มๆนะฮะ สีเข้มๆทรงนี้ไม่0ก็9นะครับทรงนี้นะ8ไม่น่าจะใช่ไม่0ก็9ขออนุญาตดูชัดๆหนึ่งเลข9นะครับ เลข9ขอให้มีให้มานะครับขอให้มีให้มาที่บนหรือล่างอย่างน้อยตัวของ2ตัว ตัวทั้ง2ตัวนะครับตำแหน่ง10หน่วย ไม่บนก็ล่างขอให้มีให้มา ท่านที่เอาไปใช้งานขอให้เกิดประโยชน์มีทรัพย์รับโชคนะครับ ผมว่าวันพุธนี้ไม่ผิดซ้ำถ้าวันจันทร์ผิดแล้วเนี่ยเลขธูปพ่อแก่วันพุธจะไม่ผิดซ้ำนะฮะ ตัวแรกเลข9นะครับ ท่านลองพิจารณาดูนะครับผมนำเสนอว่า เลขธูปวันนี้มีโอกาส ไปที่บนหรือล่างเนี่ยสูงมากนะครับ สูงมากถ้าผิดแล้วจะไม่ผิดซ้ำ อันนี้ผมพูดตามสถิตินะครับที่ผมจุดธูปมาแล้วก็บันทึกไว้เนี่ย ผิดแล้วจะไม่ผิดซ้ำนะครับวันพุธนี้จะต้องมีให้เห็น เลขธูปเนี่ยจะต้องไปตรงไปเหมือนที่3ตัวบนหรือ2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาวันพุธนี้อย่างน้อยตัวหนึ่งนะครับ อันนี้พูดด้วยความ เชื่อส่วนตัวศรัทธาส่วนตัวนะครับเป็นความคิดส่วนตัวของผมเอง ที่ดูสถิติการจุดธูปมานะครับ เมื่อบันทึกไว้ก็มาบอกเล่าให้ท่านได้พิจารณา ดูอีกทีนะครับ ให้ท่านตัดสินใจอีกที ตัวแรกเลข9เนี่ยตัวต่อมาเริ่ม จะชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นเลข6นะฮะ น่าจะเป็นเลข6ถ้าลองพิจารณาดูนะครับว่า ตัวเลขที่ปรากฏขึ้นเนี่ย ไปตรงกับของท่านหรือไม่ ไปตรงเด่นท่านหรือเปล่า ถ้าตรงน่าเอาไปใช้นะครับน่าเอาไปใช้งาน อันนี้ผมก็พูดนำเสนอนะครับส่วนท่านจะทำจริงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เพราะว่ามีใครทราบผลรางวัลล่วงหน้าจะออกอะไรนะครับทุกอย่างคือการคาดการณ์ แนวทางของผมคลิปนี้มาจากการจุดธูปขอพรจากพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือนะครับ เมื่อจุดแล้วก็แบ่งปันท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อพี่น้องครับ ตัวแรก9แล้วก็ตามด้วยเลข6มีมาไหมผมมั่นใจว่าต้องมีต้องมา สักตัวหนึ่งต้องมีต้องมาต้องปรากฏให้เห็นนะครับ ที่บนที่ล่าง ลาวพัฒนาวันพุธนี้นะครับ หากท่านเอาไปใช้ขอให้เฮงๆปังๆมีทรัพย์รับโชคกันนะครับ เลข6นะครับตัวต่อมา ตัวแรกเลข9ตามมาด้วย เลข6นะครับ และตัวสุดท้ายอีกนิดนึงนะฮะธูปกำลังไหม้ลงมา วันนี้สีธูปเข้มผิดปกตินะครับเข้มจนเกือบจะดูเลขไม่ออก ตัวสุดท้ายนี่ก็ออกเข้มๆฮะ ออกเข้มๆทรงตรงๆจะ1หรือ7นะเนี่ยทรงตรงๆแบบนี้หรือ4เป็นไปได้ทั้งหมดยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านที่เข้ามาดูมาชมมาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคนะครับ วันนี้ขอให้ท่านเป็นผู้โชคดีมีทรัพย์รับโชคเฮงเฮงปังปัง ในทุกตัวเลขที่ท่านเอาไปเสี่ยงนะครับขอให้ท่านเป็นผู้ชนะ เสี่ยงโชคอะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านมีทรัพย์รับโชค ได้เงินได้ทองกลับมานะครับ เอาใจช่วยเต็มที่เลยนะฮะ และท่านที่เข้ามาดูวิเคราะห์แนวทางตัวเลขธูปพ่อแก่เลขธูปท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชในวันนี้ ขอให้ท่านเห็นเป็นเลขที่โดนตาโดนใจท่านเอาไปใช้งานขอให้เกิดประโยชน์นะครับเฮงเฮงปังปังรวยรวย ตัวสุดท้าย จะเป็น เลข7นะครับตัวสุดท้ายเลข7แน่นอน เลข7แน่นอน967หรือ9697หรือ67เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ พอผิดแล้วครั้งนี้ไม่ผิดซ้ำต้องมีต้องมาติดบนติดล่างอย่างน้อยตัวของ2ตัว มา2ตัวยิ่งดีนะครับ ผิดแล้วไม่ผิดซ้ำขอให้มา2ตัวตรงๆหรือแตก3ตัวยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ ปรารถนาเช่นนั้น ท่านที่เข้ามาดูมาชมจะได้มีทรัพย์รับโชคกันเต็มๆไปเลยนะครับ ขอบารมีของพ่อแก่ขอบารมีของท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชดลจิตดลใจให้เป็นอย่างที่ปรารถนาด้วยเถอะ967ตรงๆเต็มๆหวยลาวพัฒนาพุธนี้สวัสดีครับ